สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวบุญเพ็งพามา
ล่าสัตว์ปีกพี่น้องเอ้ย
อาวุธก็คือ ยางสติก
เห็นเป้าหมายแล้วพี่น้องเอ้ยดิ
พี่น้องอย่าพาเด้อ
ให้พี่น้องเบิ่งข้างหน้าเออ
เบิ่งเบิ่งบ่เห็น เดี๋ยว
เห็นบ่
ซูมภาพก่อนนะพี่น้อง
เห็นบ่
นั่นแหละ
เอาแบบนัดเดียวเลยเนาะ
เอาเอา
ซ้ำ เอา
เอา
เอา เอา
เอา
เอา เฮ้ยแหละ โอ้ย ได้ ได้ ได้
มาจับต้นนี่พี่น้องเอ้ย ไปซ้ำ
ไปแล้ว
เอาแบบนัดเดียวไปโลด
โอ้ย บาทเดียวอีหลีพี่น้องเอ้ย ถืกก้นมันเหยียบน้ำพะ เหยียบน้ำพะ
แม่น้องเดือนมานำหลัง พ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนขุดจิหล่อหล่อขึ้นมา
นี่พี่น้องนี่
จิหล่อ
นี่
หากันได้ซ้ำนี่
อุ้ย
โอ้ย มันก็แยะต่อใส่ดิน
จุกออกที่น้องเบิ่งอยู่แล้ว ซ้ำนี่ก็ได้ ใช่ใช่ใช่
พ่อน้องเดือนมาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมายิงถา แม่น้องเดือน เอาน้องมาด่า น้องมาด่านอนจนได้มา ให้เฒ่าแม่เอาถา ตอนนี้ แม่งอันเนี้ยเมื่อขัว มีแต่ไข่ จักโตนับดู ใส่ขู่แล้วบ่
แต่กันบ่
ปิดปีกติ ใส่ขู่กะ เมื่อกะล่างเอา ทงกะแยะคือกัน
ปิดเบิดนะ ปีกมันน่ะ ตัวนั้นมันตาย หนึ่ง มันจะบ่ได้ปิด
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 โตพี่น้อง อันนี้บ่นับเด้อพี่น้อง
14 โตครึ่ง
<laughs> วันว่าเก็บเห็ดปวกจอดรถไถ โอ้ย นับแมงโอด
เห็นกระป๋อมพี่น้องเอ้ย
ฮะ
นี่นะ คุกคาม คุกคาม ย้อนหัวแต่เสะกระป๋อมไม้ไผ่สงสัย
บ่ถืก ไม่มีฝีมือเลยพ่อน้องเดือน
ไปเลยเนาะ ไปทางไหนแหละ
เว้นจ้อย ข้างนี้ก็บ่เห็นได้
นี่โอ้ได้เลย มึงหย่องคอออกมาเบิ่งทำไม
ลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิได้บ่
โอ้ย
ไม่ทรงหรอกค่ะ โอ้ บ่ทรงดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนสิขุดจิหล่อแล้วบัดนี้ ถ้าพ่อน้องเดือน ซอยกันหาพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนยิงแมงโอด ยิงกะปอม แม่น้องเดือนขุดจิหล่อ
โอ้ย
หาแนวมากินแลง ฮ้องเห็นแมงโอดพี่น้อง อ้าว พ่อน้องเดือน อ้าว เจ้าไปเฮ็ดอีหยัง
มันมาจับ ต้องดมกลิ่นมันแน่นี่พี่น้อง มันจังได้ มันต้องมีเคล็ดลับ มันจังถืก เบิ่ง เบิ่ง
พี่น้อง ระวัง วางใบไม้หั่นแหละ ซุ่มบ่เห็นจ้อย โอ้ย ทรงอยู่บ่คะแนนนี่ เอ้า
ได้แล้วพี่น้อง นี่ เอา
ปิดดิ
ปิด จับเอาก่อนจ้ะ นี่
เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้เสียงมันพี่น้อง อ้าว ตกอีกแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง ใส่สองโตก็ได้สองโต
เออ
บัดนี้คันเห็นอีกตัวหนึ่งเขาสิใส่สามโตบัดนี้พี่น้อง หาลุ้นเบิ่งว่า ตัวนี้หาเมือนี่บ่าวเพ่งสิได้ใส่หนาอีกจักโตเนาะ มันต้องจังซี่มันจังได้พี่น้องเอ้ย
ฮ้องโอดๆ พี่น้องเอ้ย ตัวผู้ แต่พี่น้องเบิ่งเนาะ ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวแม่ นี่ นะ อันนี้ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่สิเป็นแบบซี่ ตัวแม่ ตัวผู้สิเป็นแบบนี้ ตัวผู้ ภาพคือบ่ซูมวะ นี่พี่น้อง ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวแม่ ตัวผู้นี่มันสิฮ้อง ก้นก็สิโว่งๆ มันสิมีเสียง แต่ตัวแม่นี่สิบ่ฮ้อง สิก้นขี้แหลมๆ เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เทิงจิหล่อ เทิงแมงโอด มาขั่วใส่กัน ตามพ่อน้องเดือนไปพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนขวมไปแล้วพู้น ขวมห้องน้อยไปเลย เฮ้ย มาเขาเอาเห็ดปวกเตียนี่ เขาเอาเห็ดปวกเด้นี่ มีแต่ปวกฟูอยู่ เอามื้อนี่บ่จัก เอามื้อเช้านี่ มันก็เอาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนเห็นนี่แหละพี่น้อง พ่อน้องเดือนฮ้องแม่น้องเดือนมาเนาะ ใส่ดังอีกเลย
เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาใส่เห็นบ่มา เอาอะไร
เอาเลย
ตับ โอ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
ตับ โอ้ย
ตัวแมงโอด
สองนัดแล้ว สองนัดแล้ว โอ้ย สาม โอ้ย สี่ โอ้ย ห้า
โห ทนเนาะแมงโอดนี่ แป๊บ เอ้า เรียบร้อย ได้อีกแล้ว
หกนัดพี่น้องเอ้ย เห็นบอกแล้ว ใส่แล้วมันมาน เอ้า
เอ้า หัวหาย หัวหายพี่น้อง หัวหาย แต่ว่ายังมีเสียงอยู่ หายแต่หัว เสียงบ่หายพี่น้อง หาอีกบัดนี้ เอ้า หัวหายแต่เสียงบ่หาย น้องเห็นอีกแล้ว แต่ว่าแม่น้องเดือนเห็นพี่น้องตัวนี้ ต่ำๆหนึ่งพี่น้อง ทำไมน้องเดือนนี่นัดเดียวพี่น้อง ต่ำๆหนึ่ง นั่น
นัดเดียวจอด
ได้อีกแล้วมา ตัวผู้อีกเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่ตัวผู้ ฮ้องอยู่อดๆอยู่ มันตัวแม่มันสิบ่ฮ้องเนาะ
ตัวผู้มันก็ขีดหลาย พอแล้วมันเป็นอันนี้ คันบ่ใส่แล้วยิงจะได้ก็บ่อยากถืกพี่น้องเอ้ย คันใส่แล้วถืกมาน
เคล็ดลับพี่น้อง
เคล็ดลับ มันต้องใส่
ไปหาอีกพี่น้องเอ้ย บาดนี้ พ่อน้องเดือนเห็นอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ภาพสิแจ้งแหน่จักหน่อยเนาะ ใช่แล้วว่าต้นมังโอด ในกล่องคือบ่เห็น อย่าพายิงเด้อนะพี่น้อง ดำๆ นะ อ้าว ตกเลย
ไปเอาแล้วมันมา
แม่น้องเดือนกำลังซูมพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนหีดเลย
พอแล้วมันก็มาน เอ้า ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ได้
อันนี้ก็ตัวผู้อีกพี่น้อง ตัวผู้อีก อันนี้ก็ โตผู้ พ่อน้องเดือนเลาะไปเลยพี่น้อง ต้นโตหน้านะแม่นบ่ต้นนะ ถ้าต้นนะ แนมไปคือแม่น พ่อน้องเดือนเห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในเครือ ซูมมาเห็นบ่ได้พี่น้อง โตมันน้อย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยได้ค่ะ เอา เอา ล่วง ล่วง ผู้ ไปจับต้นนะ บ่ บ่
เอาอันนั้นออกเลย บ่มานพี่น้องเอ้ย
มันมีเคล็ดลับ
ลึกอีหลี คันเอาอันหยังเขาเอิ้น
ขาบ
ขาบมันน่ะออกนะ บ่มานเลยช่วย ยิ่งถืกก็บ่ตก ถืกได้แต่คนยิงนี่นี่ บ่ตก
ไปหาต้นไม้มันพี่น้อง ความห้วยพุ้นแหละ แม่น้องเดือนมัวแต่เลาะขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาสะมานำหลังบ่าวบุญเพ็งเด้อ
พี่น้องเอ้ย
มานำหลังพ่อน้องเดือน อ้าว เห็นอีกแล้วบ่เฮ้ย อ้าว เพิ่นยิงอีกแล้ว
โอ้ แนม แนม
เอาไปซ้ำ
โอ้ ตัดขึ้นปลายเลย
เรียกโตเลย มาก่อนนะ จกยากแท้เด้ พ่อน้องเดือนนี่
นี่
หนึ่งโต
นี่ พี่มันไต่อยู่
สอง
สองโตนั่นแหละ
โอ้ สองโตนี้
นี่มันบ่ถืกแน่นะ
พี่น้องเอ้ย แต่แมงโอดทั้งจิหล่อ ได้เฮ็ดดอกหนึ่ง มาขัวสกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เสียลาเลยเด้อ ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ถ่ายขึ้นอีก
กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี